ครับสวัสดีนักเรียนม.1 ทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาทำโจทย์เกี่ยวกับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์กันนะครับในแบบฝึกหัดที่ 3.3 กไก่ นะครับ นักเรียนจดโจทย์ตรงนี้ลงไปในสมุดแล้วก็ ทำลงไปในสมุดได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะนักเรียนว่าข้อที่1เนี่ยเวลาเราจะเขียนเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยเขียนได้อย่างไร นะครับ ครูแนะนำวิธีการลงจุดไว้แล้วใช่ไหม จุดของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยจะวางอยู่ข้างหลังตัวเลขตัวแรกใช่ไหมครับ จาก 70,000 ก็จะมีค่าเท่ากับ 7 คูณกับ 10 ยกกำลังเท่าไหร่นักเรียนก็ลองนับดูว่าข้างหลัง มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ซึ่งมีอยู่4ตัวก็จะกลายเป็น10ยกกำลัง4ออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับต่อไปข้อที่2ครับ 210,000 เราก็จุดวางอยู่หลังเลข2ใช่ไหมมันก็จะได้เป็น 2.1 ครับ คูณ10ยกกำลังเท่าไหร่นักเรียนก็ลองนับดูนะ1 2 3 4 5ก็จะได้เป็น10กำลัง5ออกมาอย่างนี้ นะครับข้อที่3ครับนักเรียน 4,060,000 ตรงนี้นักเรียนก็จะได้เป็น 4.06 ใช่ไหมครับ คูณกับ10ยกกำลังเท่าไหร่ตรงนี้ถ้าจุดอยู่ตรงนี้นักเรียนก็ลองนับดูทั้งหมดมี6ตัวก็ได้เป็น10กำลัง6นั่นเองใช่ไหมครับ ต่อไปข้อที่4นะ56,700,000 56,700,000จุดก็บอกแล้วว่าอยู่หลังเลข5ใช่ไหมดังนั้นนักเรียนก็จะได้เป็น 5.67 คูณ10ยกกำลัง7นั่นเองนะครับนักเรียนก็นับดูนะ1 2 3 4 5 6 7อย่างนี้นะครับ ข้อที่5ครับนักเรียน ข้อที่5นักเรียนจะได้เป็น 1.5006 ใช่ไหม คูณกับ10ยกกำลัง7ทำไมครูถึงต้องไปถึงเลข6ตรงนั้นนะครับเพราะว่าเราจะใช้เลขทุกตัวนะครับก่อนที่จะถึงเลข0ที่มัน0ยาวนะ0จนถึงตัวสุดท้ายเราจะไม่เอานะครับเราจะเขียนเฉพาะตัวเลขที่ไม่ใช่0นะ ไปเรื่อยๆจนถึงตัวเลขสุดท้ายตัวนั้นนะครับตรงนี้เราก็จะเป็น 1.5006 คูณ10กำลัง7ข้อที่6ครับ ข้อที่6 8,000 ล้าน 8,000 ล้านเนี่ยก็คือเราเขียนว่า8ได้เลยใช่ไหมพอเราจุดวางหลังเลขเนี้ยหลังเลข8นะครับคูณ10ยกกำลังเท่าไหร่ครับข้างหลังมีทั้งหมด9ตัวก็10กำลัง9นั่นเองนะครับต่อไปข้อที่7ครับ ข้อที่ 7 ตรงนี้อ่านว่า 490,000 ล้านนะครับ ดังนั้น 490,000 แล้วก็จะได้เป็น 4.9 เห็นไหมเขียนให้สั้นลงด้วยสัญญากรนะครับ และนักเรียนก็นับดูนะ3 6 9 แล้วก็ 10 11 นะครับ ก็คูณ 10 กำลัง 11 ไปเลยนะ ต่อไปครับนักเรียน 70,000 ล้าน ใช่ไหม 70,000 ล้านก็คือ 70,000 ล้าน 70,101 ล้านต้องอ่านอย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็น 7 0 1 7.0101 คูณด้วย 10 ยกกำลัง เท่าไหร่ครับเนี่ย 10 นั่นเองนะครับ 10 ยกกำลัง 10 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 9 ครับ ข้อที่ 9 แล้วก็จุดวางอยู่หลังเลข 2 ใช่ไหมจะได้เป็น 2.45 คูณ 10 ยกกำลัง 3 6 9 12 13 นั่นเองนะครับ และข้อที่ 10 ครับ ก็จะได้เป็น 1.9567 เขียนจนถึงตัวเลขสุดท้ายที่ไม่ใช่ 0 นะครับ แล้วก็ คูณด้วย 10 ยกกำลัง 9 ตัวแล้ว 12 13 ตัว ก็จะได้เป็นคำตอบของทุกข้อตรงนี้ นักเรียนก็เช็คดูนะครับว่าที่นักเรียนทำไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ ไปต่อกันนะ ข้อที่ 2 ครับนักเรียน จงเขียนจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ ให้ใกล้เคียง โลกมีรูปร่างใกล้เคียงกับทรงกลมและมีรัศมียาว 6,380,000 เมตร อย่างเงี้ยครับ 6,380,000 เมตร เราสามารถเขียนเป็นสัญกรณ์ได้ว่า 6.38 คูณ 10 ยกกำลัง 6 นั่นเองนะครับ หน่วยเป็นเมตรนะ อย่างนี้ได้เลยนะครับ ไปครับเส้นผ่านศูนย์กลางของดวงอาทิตย์ยาวประมาณ 1,400,000 กิโลเมตร ดังนั้นถ้า 1,400,000 กิโลเมตรเราก็จะได้เป็นสัญกรณ์ว่า 1.4 คูณ 10 ยกกำลัง 6 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ตรงไหนไม่ทันนักเรียนกด stop ไว้ได้นะครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับ ดาวเสาร์มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวประมาณ 121 ล้านเมตร และอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 1,430 ล้านกิโลเมตร เราเอาตัวเลข2ตัวนี้ครับมาเขียนเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ได้ว่า ตัวแรกนะครับก็จะได้เป็น 1.21 คูณ 10 ยกกำลัง เท่าไหร่ก็ลองนับดูครับหลังจุดมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับมีทั้งหมด8ตัว นะ และอีกอันหนึ่งครับดวงอาทิตย์มี อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ครับประมาณ 1,430 กิโลเมตร1,430 ล้านกิโลเมตรก็จะได้เป็น 1.43 คูณ 10 ยกกำลัง 9 กิโลเมตรนะครับ ก็จะได้อย่างนี้ได้เลยนะครับ ต่อนะ ดาวเคราะห์น้อยอีลอสครับ มีรูปร่างคล้ายมันฝรั่ง นะอยู่ห่างจากโลกประมาณ 22 ล้านกิโลเมตร 22 ล้านกิโลเมตรเราสามารถเขียนเป็นสัญกรณ์ได้ว่า 2.2 ใช่ไหม คูณกับ 10 ยกกำลัง 7 ใช่ไหมครับเพราะว่าจุดเราอยู่หลังเลข2นะก็มีทั้งหมด7ตัว หน่วยเป็นกิโลเมตรก็ใส่ไปอย่างนี้ได้เลย นะครับ มาต่อครับข้อที่3ตรงนี้สุดท้ายแล้วนะของแบบฝึกหัดเกี่ยวกับจำนวน สัญกรณ์ของจำนวนมากๆแล้วนะครับทีนี้เขาให้เขียนจำนวนต่อไปเนี่ยครับให้อยู่ในรูป จงหาค่าของจำนวนที่อยู่ในรูปสัญกรณ์ต่อไปนี้ว่ามัน อันเดิมของมันคือเลขอะไร นะครับเขามีมาให้คือ4คูณกับ10ยกกำลัง5 4คูณกับ10กำลัง5ความหมายของมันคือ4คูณกับ ผิดนะ4คูณกับ100,000นั่นเองใช่ไหม มีเหมือนกับมี10คูณกัน5ตัวครับก็ต้องมี0อยู่5ตัว ดังนั้น4คูณกับ100,000ก็จะมีค่าเท่ากับ400,000นั่นเองเห็นไหมไม่ยากนะครับตรงนี้ ต่อไปครับข้อ2ครับ 3.8 คูณ10กำลัง6ความหมายของมันคือ 3.8 คูณกับ1และตามด้วย0อีก6ตัวก็คือ1ล้านนั่นเอง นะครับดังนั้น 3.8 คูณล้านก็ต้องเป็น3ล้านเท่าไหร่ครับ3ล้านแล้วก็ตามด้วยเลข8เลย8แสนนั่นเอง3ล้าน8แสนนั่นเองครับนักเรียน นะ ต่อไปครับข้อที่3ครับ 1.45 คูณกับ 10 กำลัง 9 ความหมายของมัน 10 กำลัง 9 ก็คือ 0ทั้งหมด 9 ตัวใช่ไหมใส่ให้ครบก่อนนะครับ แล้วอ่านดูครับเท่าไหร่ครับเนี่ย มันคือ 1,000 ล้าน ดังนั้น 1.45 คูณพันล้านก็ต้องเป็น 1,000 กับ 450 ล้าน 145 1,450 ล้านครับนักเรียน อย่างนี้นะครับ นี่คือวิธีการเขียนกลับไปให้เป็นจำนวนเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับ 8.257 คูณ 10 ยกกำลัง 4 ความหมายของมันคือ 8.257 คูณกับ 10 กำลัง 4 มีค่าเท่ากับ 1 และ 0 4 ตัวก็คือ 10,000 นั่นเองใช่ไหม ดังนั้น 8 คูณ 8.257 คูณ 10,000 ก็ต้องเป็น 80,000 นั่นแหละครับ 82,500 และ 70 นั่นเองใช่ไหมครับ มันจะต้องอยู่ในหลัก 80,000 นะ ไปข้อที่ 5 ครับ 5.006 คูณ 10 กำลัง 10 ก็ต้องเป็น 5.006 คูณกับ 1 และก็ 0 อีก 10 ตัว มันอ่านว่า 10,000 ล้านใช่ไหมครับ ดังนั้น 5.006 คูณ 10,000 ล้านก็ต้องเป็น 50,000 ล้านใช่ไหมครับ 50,060 ล้านครูอ่านผิดนะ 50,060 ล้าน โอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับข้อที่ 6 ครับ 6.0526 6.0526 คูณ 10 กำลัง 12 ก็คือมี0อยู่ทั้งหมด 12 ตัว นะครับดังนั้นมันก็คือ 6.0526 คูณกับ 1 ล้านล้านนั่นเองนะครับ1 ล้านล้าน ดังนั้นคำตอบของเราก็จะได้เป็น6 6 ล้าน อะไรเนี่ย 6,052,600 ล้าน ครบแล้วนะ12 ตำแหน่งโอเคครับดังนั้นมันได้เป็น 6,052,600 ล้านนั่นเองนะครับนี่คือคำตอบของมันนะ เรียบร้อยนะครับนักเรียนนี่ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนได้ทำกันในคาบเรียนนะครับ